สวัสดีตอนบ่ายครับ <laughs> วันนี้พี่เตี้ยพี่หลง อ่ะพี่หมีไปไหนล่ะ พี่หมีกลัว เออ no เดี๋ยวพี่ให้เอาไปข้างนอกไปไป ไปไปไป ไปกินปลากินปลากัน เดี๋ยวพี่ฉีกฮะ เจพี่หลงมาครับนู่นพี่หมี พี่หมีไปไหนละพี่หมีไปนู่นไปอยู่กับพี่ทุย ไปดูพี่หมีก่อน พี่หมีไปเล่นกับพี่ทุยละ <laughs> หนูมาเล่นกับพี่ทุยกันเหรอฮะ ข้ามถนนกันดีๆอะรถเยอะ รถมันแรงนะแถวเนี้ยรู้เปล่าเอ้ย สวัสดีนะสวัสดีนะผู้ชมนะสวัสดีครับ เอาปลานิลทอดให้พี่เตี้ยพี่หลงอ่ะ อ่ะ อึ๊บ อ่ะพี่หลง พี่หลงเด็กดีอ่ะอ่ะ พี่หมีหมีหมีมา พี่หมี นี่เร็ว พี่หมีไม่กิน หมีห่วงห่วงเล่นกับพี่ทุยอ่ะหนูกินก่อน อ่ะพี่เตี้ยคนละคำ อึ๊บ อ่ะพี่หลง อ่ะพี่หลงหนูกินหกอ่ะ ชิ้นใหญ่อะทีนี้ พี่เตี้ยเคี้ยวมั่งก็ได้เนาะ <laughs> เออ นวดรองเท้าพี่ไปป่ะรองเท้าพี่ให้ไปข้างหนึ่ง <laughs> คาบมาคืนพี่ด้วย ถ้าเจอที่ไหนอ่ะไปวิ่งเล่นอ่ะ ไม่รู้ห้องใครคาบของพี่ไปอ่ะพี่จะใส่ไงข้างเดียว ขอพี่หลงแล้วกันชิ้นเนี้ย เออน้องหนุ่มกินไว้โคตร โอเคค่ะพามาดูพี่เตี้ยพี่หลงมากินข้าวกลางวันกันนะคะ มาดูกับพี่ทุยด้วยค่ะ พี่ทุย <laughs> มาเนาะ หมดแล้วไปดูกับพี่ทุยกันไปไปเล่น ไปดูพี่ทุยพี่ทุย ให้พี่หนูนอนเนาะ <laughs> หนูนอนไปแพ้ยังไม่หายดี พี่เพชรไปทำหมันมาครับ <laughs> ห้ามออกครับช่วงนี้ ให้แผลหายก่อนยังไม่อยากอาบน้ำ ไล่กัน <laughs> ได้ยังหมดยัง มาแล้วมาแล้ว กับกี้หนูก็มากินไก่ย่างไปรอบแล้ว <laughs> ไปดูพี่ หมีกัน เนี่ย เรือพี่หายไปข้างหนึ่งเนี่ย <laughs> ใครเห็นเรือพี่บ้าง <laughs> พี่จะใส่ไงอ่ะ เห็นเรือพี่ป่ะเอ้า อีกของไงเตี้ยกินไม่เคี้ยวเลยโน่ ค่อยๆกิน ไปดูพี่ทุยกัน ดูพี่ทุย นี้เราตากไว้นะคะ มีขมิ้น กับแผ่นทองเนาะเกลือ เรามาตากแดดไว้นะคะอันนี้ค่ะเป็นของพี่ เที่ยวเพชรค่ะ เป็นถุงไข่ของเขานะคะ แล้วก็เลยผงขมิ้นกับเกลือเนาะอันนี้เป็น ลก ค่ะกับ มีลกกับมี นี่นะคะลกแล้วก็มี นะ มีตัวลูกกอกแมวนะคะลูกกอกแมวกับลกแมวนะคะ อันเรามีอันเก่าอยู่เนาะของพี่เหมียวที่ เดิม กับอันนี้ของพี่เพชรเราเก็บไว้นะคะของน้องชายเราค่ะ ตากแดดไว้ก่อนนะคะ มาหนูเดินดูพี่ทุยป่ะ มาแล้วไปแดดไปยัง มาดูพี่ทุยกัน พี่ทุยพี่ทุย ทุยมากินหญ้า เม เมกลับนะคะ พี่ทุยมาแล้วพี่ทุยมา พี่ทุยมา พี่ทุย ไปดูพี่ทุยดิ เล่นกับพี่ทุย พี่ทุย ทุยตาเจ็บนะเป็นแผลยุงกัดปะ ไปลงไปเล่นกัน พี่น้อง พี่หมีไปไหนละ เด็กๆมาเล่นกับพี่ทุยค่ะ เที่ยงเที่ยงเนาะ สบายแล้วอากาศเปรี้ยงปรังเลยแดด เช้าหมอกจะกลางวันจะร้อน พามาดูเด็กๆค่ะมาเล่นนะมากิน ข้าวกันกับพี่ทุย พี่ทุยพี่ทุย เดี๋ยวสนุกสนุกพี่เตี้ยเขา อย่าไปแกล้งพี่เขาอ่ะเนาะ นะแกล้งพี่ทุยเขานะ เตี้ยน้อย เล่นเล่นพี่หลง เอ๊ะเอ๊ะ โอเคค่ะพามาดูเด็กๆเนาะ เล่นกันไปหาจับหนูมา จับนกจับหนูมาเตี้ยพี่เตี้ยไอ้เจ๊ไปชี้อะไรตรงนั้นนะพี่ทุยเขา <laughs> มาเตี้ยตัวน้อย ไปวิ่งเล่นกันแต่ค่อยกลับมา แดดมันร้อน แสบแสบแล้วออกแล้วเราไม่ได้ล็อกบ้าน สวัสดีครับพี่ทุย หนูออกไม่ได้ ยังเป็นแผลอยู่ ไม่เอาไม่เอาหนูยังไม่ให้ออก เข้าบ้านเข้าบ้านหนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หนูยังเป็นแผลอยู่ อึ๊บ เก็บกลางก่อนจะติ้มเรานี่ จะติ้มฝ่าละอองธุลีพระบาทของเรานี่แหละค่ะก้างปลา ลงพิเตียเขากิน <laughs> นอนเย็นสบายเราใช่ ฮะ อยากดูพี่เขาเล่นก็ นอนดูพี่ทุยก็ นอนดูตรงนี้เอ้า <laughs> นั่งปุ๊บไปปั๊บไม่เอาไม่เป็นไม่เอาไม่เอาไม่เปื้อนเปื้อน หนูยังไม่อยากอาบน้ำ เดี๋ยวพี่กินส้มตำต่อนี่ส้มตำพี่นี่ <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอานะหนูไม่ออก นอนแอร์เย็นๆนี่แหละ ยังไม่อยากอาบน้ำแผลหนูยังไม่หาย โอเคค่ะก็พามาดูเด็กๆเข้ามาเล่นกันนะคะ โอเคค่ะเรากำลังกินส้มตำกันอยู่เด็กๆก็มานะคะโอ้แสบออกอะ ปิดประตูก่อนค่ะ ดูมาแล้ว ร้อน <laughs> ทานส้มตำกันนะคะ มื้อนี้ เต็มโต๊ะเลยค่ะ นี่ไก่ KFC ให้ลูกน้องกินไปแล้วกับปลาทอดเมื่อกี้เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเมนูแมวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ